สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กับนกจิ๊บนั่นเองค่ะ ตอนนี้นกจิ๊บอยู่ที่รัชดา 42 นะคะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยกับ AmornWarranty นะคะ โดยเบนซ์อมรรัชดาค่ะ ซึ่งปกตินะคะ ใครที่สนใจหรือว่าอยากจะได้รถยนต์นะคะเบนซ์จะต้องนึกถึงที่นี่ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ เราไม่ได้มีจัดจำหน่ายแค่เบนซ์อย่างเดียว เรามี BMW อีกด้วยค่ะ แต่ว่าแอบกระซิบก่อนว่าจะต้องเป็นรถมือสองนะคะ แต่เป็นรถมือสองที่มีคุณภาพดีและที่สำคัญเป็นรถที่เราได้คัดสรรมาอย่างดีแล้วอย่างแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เรามีอีกหนึ่งผู้รู้ที่จะมาคอยตอบคำถามนกจิ๊บในทุกคำถามเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอเชิญพี่ตุ๊กก่อนค่ะ สวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีครับ
เดินมาหล่อเชียร์เมื่อกี้แอบเห็นนะว่าแอบไปส่องกระจกมาก่อนเดินเข้ามา
<laughs> นิดนึงฮะก่อนเข้าฉาก สวัสดีครับ พี่ตุ๊กนะครับ เป็น Product Genius ที่นี่นะครับ ก็คือจะคอยให้ความรู้ทางด้านรถ BMW แล้วก็รถ Mercedes-Benz กับลูกค้าทุกท่านที่เข้ามา
เมื่อกี้ตอนนกจิ๊บเดินเข้ามาเขาถามนกจิ๊บว่าอยากจะแบบว่า present คันไหนก่อนคันแรก
ครับ
เราก็เลือกในคันที่เราชอบก่อนเลย
ถูกต้องฮะเพราะว่าคันนี้ใครเดินผ่านมาเห็นนี่ก็ต้องสะดุดตาทุกคนอยู่แล้วฮะใช่ฮะ
คันนี้ สะดุดตามากเลยอะพี่ตุ๊กคันนี้คืออะไรยังไงรุ่นอะไรคะ
มันเด่นสุดแล้วครับ คือรุ่นที่เห็นอยู่นี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นรุ่น E-Class แต่จะเป็น E Coupe ก็คือเป็น E 300 Coupe รถ Coupe เนี่ยเป็นรถที่มีการทรงตัวดีที่สุด เพราะว่าเขาออกแบบมาให้รถเนี่ยมันมีฐานล้อที่กว้าง หลังคาที่เตี้ย
ก่อนอื่นเลยค่ะอยากให้แนะนำพวก
ครับ
ตัวเครื่องก่อนดีกว่า ตัวเครื่องด้านในเป็นยังไงทำไมต้องเลือกรุ่นนี้ เพราะว่าอย่างที่รู้มาว่าเบนซ์เรามีหลายรุ่นหลายสไตล์มากๆเลย
ครับ คือเครื่องตัวนี้ต้องบอกกันว่าเป็นเครื่องที่มีแรงม้าสูงสุดในรถซีดานณตอนนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องขนาด 2,000 ซีซี 245 แรงม้า
ว้าวนะ
นะครับ0ถึง100 6.4 วินาทีเท่านั้นเอง
พี่ 4 วินาทีที่แบบปืดปืดปืด
หงายเลยฮะ <laughs> ความเร็วสูงสุด 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ
อ่ะแล้วมีจุดเด่นอะไรอีกบ้างไหมคะด้านในตัวเครื่องเนี่ยค่ะ
ก็คือถ้าในตัวเครื่องเนี่ยเขาจะไม่ทำออกแบบมาให้มันแตกต่างจากรถซีดานมากมายนะ เพราะว่าเขาต้องการให้มันเป็นรถสปอร์ตที่มีความแรงแต่ยังต้องดูแลง่ายที่สุดอยู่ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ประมาณ 70 หรือ 80% เนี่ยก็ยังเป็นรุ่นเครื่องตัวเดียวกันกับพวก 4 ประตูอยู่ เพราะว่ามันจะทำให้อะไหล่เนี่ยมันใช้ร่วมกันได้
เพราะว่า
มันจะได้ซ่อมง่ายๆซ่อมถูกๆ
อ๋อเอ้ยดี อันนี้ชอบเพราะปกติพอขึ้นว่าเป็นสปอร์ตปุ๊บราคาซ่อม รวมไปถึงการดูแลรักษามันจะต้องแพงขึ้นเป็นเท่าตัวอยู่แล้ว
ครับ หลายคนจะคิดอย่างนั้น
ใช่คือ
แต่จริงๆสำหรับรถรุ่นนี้ไม่ครับ
เอาเหรอ
ครับดูแลง่าย
อุ๊ยอันนี้คือ standard พื้นฐานที่ออกมาเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กตัวล้อทุกสิ่งอย่าง
ครับ คันนี้เดิมหมดเลยฮะไม่มีการตกแต่งใดๆ
เดิมหมดเลย
ใช่ครับจะมีแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นเอง
ที่ไหนคะ
ก็คือหางด้านหลังของท้ายรถเท่านั้นเองฮะ
อ๋อ
เพื่อความสวยงามถ้ารถสปอร์ตต้องมีหาง
ไม่มีไม่ได้เอา
<laughs> ภาษาบ้านเราเขาเรียกตูดเป็ด
แต่ไอชิ้นนี้ราคาสูงอยู่เด้อ
หลายตังค์อยู่ฮะเพราะว่ามันมีผลต่อการขับขี่ที่ความเร็วสูงๆ
เอาเหรอ
ไอ้ตัวนี้มันจะช่วยเพิ่มแรงกดด้านท้ายรถที่ความเร็วสูง
จริงๆดูจากภายนอกไม่ว่าจะเป็นไฟที่มีความสวยงามลงตัวล้อแม็กทุกสิ่งอย่างอ่ะไม่จำเป็นต้องไปแต่งเพิ่มแล้วสำหรับคันนี้ขับออกไปก็หล่อได้เลยอ่ะ
ใช่ฮะ ส่วนภายนอกนี่นะฮะก็ พี่จะพามาดูตรงบริเวณชุดเบรกของเขา
ค่ะ
คืออย่างที่เกริ่นไปตอนแรกแล้วว่ารถคันนี้ ค่อนข้างจะมีแรงม้าสูงและกำลังสูงชุดเบรกเลยเนี่ยต้องเป็นของ
ค่ะ
AMG ไม่งั้นเอาไม่อยู่เพราะแรงม้าเขาเยอะม้าใหญ่ๆต้องเอาเบรกดีๆไปจับไม่งั้นมันจะพยศ
เอาง่ายๆตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะตอนนี้เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
คันนี้ประมาณกี่ปีแล้วคะ
คันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับก็ประมาณ2 ปี
2 ปีเองต้องใช้คำว่า 2 ปีเองมากกว่า
2 ปีเอง ใช่ครับประกันศูนย์ก็ยังเหลืออยู่
อุ้ยแต่ประกันยังเหลืออยู่นี่ถือว่าคุ้มแล้วนะ
ใช่ฮะคือให้มันเหลือติดตัวสักเดือนหนึ่งก็อุ่นใจแล้วฮะเวลาเราขับไปเนี่ยเวลามันมีอะไรขึ้นมาเราก็ยังสามารถเคลมได้อยู่
พี่ตุ๊กน้องเซฟอยากเข้าไปดูข้างในแล้วอะค่ะ
ครับ ได้เลยครับเชิญเลยฮะ
รอมานานบอกเลย พี่ตุ๊กอย่างที่เราเกริ่นไปตอนแรกว่าหลายคนกลัวว่าถ้ามีซันรูฟเนี่ย
มา
มันจะร้อนอุ้ยสตาร์ทให้ดูด้วย
ครับ
ปิดได้ไหม
<laughs> ได้ครับเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวหลังคาที่เราเห็นอยู่นี่นะครับมันไม่ได้ใส 100% มันจะมีฟิล์มอยู่แล้วในตัวเนื้อกระจกเนี่ย 80%
ว้าว
นะครับถ้าเกิดเราปิดกระจกลงมาเนี่ยแสงอ่ะมันเข้าได้ก็จริงแต่มันจะลงมาแค่20แต่ไอ้20ที่ว่าสำหรับบ้านเราเนี่ยมันก็
อยากจะยังร้อนอยู
ยังมีร้อนอะไรเงี้ย
่หลายคนก็กลัวดำสำหรับสาวๆ
ใช่เขาก็เลยเพิ่มม่านมาให้อีกชั้นหนึ่ง
ว้าวเอาง่ายๆว่าก็เหมือนราคารถทั่วไปเลยพอปิดไปแล้ว
ไม่ร้อนแน่นอน
แล้วด้านในมีอะไรแนะนำบ้างไหมคะ
ครับก็คือรถคันนี้ด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวท็อปสุดเนี่ยมันจะมาพร้อมกับจอ
ชอบอ่ะ
display ขนาดใหญ่2จอ
ชอบอันนี้มากอ่ะ
นะครับ
คือสะใจมากไม่ว่าจะเป็นฝั่งเนี้ยที่เป็นไมค์ดิจิตอลหมดเลยรวมไปถึงฝั่งเนี้ยไม่ว่าจะเป็นการเปิดเพลงดูหนังได้ไหม
ใช่ครับ ได้หมดทุกอย่าง
โอ้พี่ตูคะนอกจากจอที่ใหญ่แล้วสวยแล้วแบบขนาดเนี้ยมีอะไรเพิ่มอีกไหมเปลี่ยนสีได้ปะ
ครับ อือฮึ ได้พวกนี้มันไม่ได้มีแค่ความสวยอย่างเดียวแต่ว่ามันจะสามารถปรับแต่งหน้าจอให้มันเข้ากับรูปแบบการขับขี่ของเราได้ทั้งหมด
จริงเหรอ ยังไงอะเราเลือกเองได้ไหมหรือว่าเขาเลือกให้
เราเลือกเองได้ครับอย่างเช่นหน้าจอเอาฝั่งด้านคนขับก่อนนะหลังพวงมาลัยเนี่ยมันจะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด3แบบมีแบบสปอร์ตแบบคลาสสิกแล้วก็แบบ
ค่ะ
progressive เดี๋ยวพี่ให้ดูแบบสปอร์ตก่อนแบบสปอร์ตเนี่ยเห็นไหมมันจะออกแนวดุดันนิดนึงตัวหนังสือที่เป็นตัวเลขความเร็วเนี่ยจะเป็นสีเหลืองเข็มไมล์สีแดงส่วนที่เป็นแบบคลาสสิกก็จะเป็นแบบสบายตา
จริงๆรถคันนี้ตอบโจทย์ทุกวัยเลยนะ
ใช่แล้วก็มี
วัยรุ่นผู้ใหญ่
แบบ progressive
อุ้ยอันนี้เท่จังเลยอ่ะชอบ
ใช่ไหมมันจะดูอวกาศหน่อย น้องจิ๊บเห็นนี่ไหม
เนี่ยไฟตรงเนี้ยน้องจิ๊บอยากได้สีแดงได้ปะชมพูก็ได้อะ
ได้มันเปลี่ยนได้64สี
64จะบ้าไปแล้ว แม่สีเขามีแค่ไม่กี่สีเอง
<laughs> เดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนว่าไอ้การเปลี่ยนสีของเขาเนี่ยคือสีภายในตรงนี้เขาเรียกว่า ambient light นะครับ นี่
ตอนนี้เป็นสีฟ้าๆม่วงๆอ๋อนี่ไงมันจะเลือกเฉดได้เลยว่าอยากได้
เห็นไหม ใช่นี่ดู
ชมพูอมม่วงชมพูอมแดง
เริ่มตั้งแต่ขาวขาวก็จะเริ่มผสมผสมผสมมาเรื่อยๆเห็นไหมไอ้ที่มันผสมผสมกันเนี่ยมันก็ได้สีออกมาทั้งหมดอ่ะ64สีวันไหนมีอารมณ์มีความรักหน่อยก็สีชมพูหวานแหววไป
อุ้ยชอบอ่ะ ตอนไหนโกรธโกรธโกรธ
โกรธต้องแดงนี่
โอ
โม้โหมากแดงแดง
พี่ตุ๊กนอกจากอันนี้มีอะไรอีกไหม
ก็คือพวงมาลัยของเขาเนี่ยจะเป็น multifunction
อันนี้เลิศ
อุปกรณ์ทุกอย่างในการ control เนี่ยมันจะมาอยู่ที่พวงมาลัยทั้งหมดตัวนี้มันจะเป็นรุ่นใหม่เขาเรียกว่าเป็นปุ่มระบบสัมผัส ไม่มีปุ่มกดแต่ใช้วิธีการเขี่ยเอา
เอาเหรอ
ใช่ฮะ
วิดีจัง
ฝั่งนี้จะไว้ control จอนี้ ฝั่งนี้ไว้ control จอด้านนี้
ฝั่งนี้ control จออุ้ยแอบได้ยินว่าลำโพงเขาดีมากเลยอะ
เป็นลำโพงตัวใหม่ล่าสุดคือมันจะเน้นเรื่องรายละเอียดแล้วก็มิติของเสียงใช่ครับ
แอบได้ยินว่ามีอะไรนะจอดอัตโนมัติอะไรเงี้ยคืออะไรหรอ
มีฮะเพราะว่าตัวนี้ด้วยความที่ว่าเขาทำมาเผื่อในกรณีคนที่อาจจะยังไม่ถนัดในการถอยหลังเข้าจอดเขาก็จะมีระบบ auto parking
อย่างนี้ก็ต้องมีเซ็นเซอร์รอบคัน
มีครับจะมีกล้องมีอะไรให้ครบฮะ
โอ้โห ว้าวมีอะไรอีกไหมพี่ตุ๊กที่แบบคนที่อยากได้รุ่นนี้หรือใครที่ไม่รู้ว่ามันมีอะไรดีต้องรู้ให้ได้
เอาหลักๆเลยสังเกตเอาง่ายๆขึ้นมาไม่เห็นเกียร์
เออใช่จะถามอยู่
<laughs> เพราะว่าในรถ Mercedes-Benz รุ่นใหม่ๆนะครับตัวตำแหน่งเกียร์เนี่ยเขาจะย้ายมาอยู่ทางฝั่งขวา
ให้ถนัดมือมากยิ่งขึ้น
ให้มันถนัดมือด้วยแล้วเรื่องความปลอดภัยด้วยถ้ารถมีเด็ก่
อ๋อใช
นะเคยเห็นไหมขับอยู่แล้วเด็กมาโยกเกียร์เล่นอะไรเล่นอย่างเงี้ย
อย่าว่าแต่เด็กเลยบางทีเราอะ
มือเผลอไปโดน
วางของปึ๊กอ้าวขอโทษ กึกเลยใช่ใช่ใช่
อันตรายไหมอันตรายนะ ใช่แล้วก็พอเขาย้ายมาฝั่งนี้ปุ๊บที่ได้แน่ๆก็คือเรื่องความปลอดภัย ส่วนผลพลอยได้ก็คือเรื่องพื้นที่ใช้สอย
เหลือเยอะขึ
มันจะเพิ่มขึ้น้
น
มันก็เลยจะวางแก้วน้ำได้2แก้ว เพราะรถเบนซ์นี่หาที่วางแก้วน้ำค่อนข้างยากตัวนี้เอาไว้เก็บของ
โอ้เลิศ แล้วตรงนี้อ่ะ อุ้ยนี่ก็กว้างเชียร์
ได้เยอะครับ
ตอบโจทย์เยอะนะเอาเป็นว่าใครที่สนใจก็สามารถแวะเข้ามาดูได้
ใช่ครับ
ถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะได้รถคันนี้จะต้องทำยังไงบ้างราคาหรือว่ามีของแถมอะไรพิเศษต่างๆมากมายบ้าง
ครับคือรถคันนี้อย่างที่บอกไปตอนแรกฮะว่ามันเป็นรถปี
ค่ะ
2017 ปีนี้ปี 19 ก็รถมีอายุแค่2ปีเพราะฉะนั้นยังเหลือประกันศูนย์อีก1ปี
ว้าว แล้วมีอะไรให้อีกไหมอ่ะ
นะครับ มี
มีอะไรหรอ
ลูกค้าเป็นคนบอกโอ้ปีเดียวเองเหรอประกันอะไรเงี้ยถ้าเกิดมันไปพังปีที่2ทำยังไงปีที่3ทำยังไงตรงเนี้ยเราเลยมีตัว
ใช่
Extend Warranty เนี่ยเพิ่มไปให้จากลูกค้าอีกสูงสุด2ปี
สูงสุด2ปี
ใช่ครับ
ขึ้นอยู่ที่รุ่นรถว่าเป็นรุ่นไหนปีไหนนั่นเองนะคะ
ด้วยฮะต้องบอกว่าสูงสุด3ปีได้ไหม
3 ปีอู้ พี่ตุ๊ก 3 ปีนี่เหมือนซื้อรถใหม่เลยนะ
ทุกคันอะ ทุกคันมีให้แน่2ปี
เอาง่าย standard คือ2 ปีได้แน่นอนแต่คันไหนจะได้ถึง3
2ปีได้แน่นอน
ปีต้องมาคุยกัน
ต้องมาคุยกันฮะต้องมาคุยกัน
พี่ตุ๊กอย่างนี้ก็ไม่ยุติธรรมสิถ้าสมมติว่านกจี๊บขับรถไปต่างจังหวัด
ครับ
แล้วไปเสียอยู่เชียงใหม่ต้องลากกลับมาซ่อมที่นี่เหรอ
พี่ต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัว warranty ที่พี่แถมเพิ่มให้เนี่ย
ค่ะ
มันเป็น warranty ของศูนย์ Mercedes-Benz Thailand หรือ BMW Thailand เลยเพราะฉะนั้นถ้าน้องนกจิ๊บขับรถไปเสียที่ไหนหรือว่าไม่ได้เสียแต่อยากจะไป
ว้า
service ที่ไหนก็ตามเนี่ยสามารถเข้า service ได้ที่ศูนย์บริการอย่างเป็นทางการนะ
ค่ะ
ทั่วประเทศ
ว้าว
เชียงใหม่ขอนแก่นโคราชได้หมดเข้าได้หมด
เลิศมากอันนี้ชอบอันนี้ชอบ ชอบชอบชอบโหเลิศมากๆเลย
ใช่ครับเพราะว่าลูกค้าพี่นี่จริงๆก็จะมาจากทั่วประเทศแหละฮะเพราะลูกค้าเรานี่ไม่ได้มีเฉพาะอยู่ในกรุงเทพอยู่แล้วฮะ
เพราะว่าเราขึ้นชื่ออยู่แล้วในการขายเราขายมากว่า50 ปี
ปีนี้ปีที่54แล้ว
ถึงไหม อู้
50 กว่าปีแล้วฮะ
เกินอายุพ่อหนูอีก <laughs> นานมากชื่อฉะนั้นนะคะ
ครับ
บอกได้เลยว่าชื่อเสียงของเราเราจะไม่ทำให้เสียหายอย่างแน่นอน อยากทราบราคาแล้วล่ะค่ะว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย
คือรถรุ่นนี้นะครับด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวท็อปสุดแพงสุดอย่างที่บอกไปตอนแรกนะตอนที่มันเป็นรถใหม่ป้ายแดงเนี่ยราคามันอยู่ที่
ค่ะ
4,540,000 บาท แล้วตอนนี้พอมันเป็นรถ used car เป็นรถที่ใช้งานแล้วเนี่ยราคามันเลย
ขอราคาเบาๆได้ไหมอะ
ลงมาเหลือแค่
แค่แอบกระซิบก่อน
3,650,000 บาท
เกือบล้านเลยนะที่หายไปอะ
หายไปเกือบล้านทั้งที่สภาพรถยังใหม่มากๆครับ
โอ้โห ไม่ต้องซื้อแล้วราคารถมือหนึ่งอะซื้อไปก็เท่านั้นมานี่
<laughs>
warranty ก็ได้เพิ่มอีก
ใช่ครับ
แถม warranty เก่าก็เหลืออีกรถสภาพสวยกิ๊กขนาดนี้นะคะใครที่สนใจค่ะสามารถติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะคะเพราะเราจะขึ้นให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook IG รวมไปถึงนะคะ เขาเรียกอะไร LINE ด้วย
ครับ
รวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์ด้วยหรือใครอยากจะได้เบอร์โทรพี่ตุ๊กส่วนตัวนะคะหลังไมค์ค่ะทักมาเดี๋ยวน้องจิ๊บบอกให้ได้รีบได้เลย
ได้ สอบถามได้ฮะเพราะว่ายังมีลูกค้าหลายๆท่านที่ซื้อไปแต่ยังใช้ปุ่มไม่ครบเคยเป็นไหม
หนูเป็น
มี100 ปุ่มใช้ได้กี่ปุ่ม
ปุ่มนี้คือปุ่มอะไรโอ้ยหลักๆก็10-20 ปุ่มก็เกินแล้ว
ไม่ถึงครึ่งหรอก
ไม่ถึง
โทรมาสอบถามได้ครับ
สำหรับใครนะคะที่สนใจไม่ว่าจะเป็น BMW รวมไปถึงนะคะ Mercedes-Benz แบบนี้สามารถมาที่ AmornWarranty ได้เลยค่ะติดถนนใหญ่นะคะรัชดา 42 หาง่ายมากค่ะ
ง่ายฮะพอมานี่จะเจอตึกใหญ่ๆสูงๆ7ชั้นเห็นแต่ไกลเห็นแต่ไกล
และที่สำคัญที่จอดรถหาง่ายมากเลยไม่ต้องห่วงเรื่องการเดินทางหรือว่าที่จอดรถต่างๆมากมายเลยนะคะยังไงขอฝากไปด้วยนะคะสำหรับ
ครับ
AmornWarranty ค่ะ
ครับ